สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2565 วันนี้ผมก็ตื่นขึ้นมาตามปกติเหมือนทุกๆวันนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองครับ เสร็จแล้วก็ค่อยจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนเพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนในวันนี้ครับ ก็เมื่อวานนะครับก็ได้ไปตัดแว่นนะครับ อยู่ที่ นครการแว่นครับ ก็เป็นร้านของเพื่อนนั่นเองครับ อยู่ข้างๆโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ครับ ก็ใกล้ๆโรงเรียนผมนั่นเองครับ ก็ไปช่วงประมาณบ่ายๆครับ เสร็จแล้วก็ไปตัดแว่นนะครับ ก็สายตาสั้นครับ ก็สั้นเยอะมากเลยนะครับ ก็ประมาณ 300 ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ใส่เป็นเลนส์ blue block ครับ เพราะว่ามันจะได้กันแสงสีฟ้าครับ ก็ราคารวมๆแล้วนะครับ ประมาณ 2,000 ครับ เลนส์ก็ 800 แล้วก็ค่ากรอบแว่นอีกครับ โอเคครับ แว่นก็จะเป็นทรงประมาณนี้ครับ เป็นแว่นกลมสีเงินครับ โอเคครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับ การเรียนก็น่าจะมีเรียนตามปกติครับ ส่วนช่วงนี้ก็จะเป็นการเคลียร์งานเพื่อที่จะเตรียมตัวสอบปลายภาคนั่นเองครับ สอบปลายภาคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการปิดเทอมครับ โอเคครับ ส่วนการเรียนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟังครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ส่วนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย